สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้เอมมี่ยืนที่เพชรยนต์สาขาใหญ่นะคะซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะวันนี้เอมมี่จะมานำเสนอรถคันนี้เลยค่ะ Nissan Juke นะคะเครื่อง 1.6 คันนี้ปี 2014 นะคะกับราคาพิเศษเลย 369,000 บาทนะคะและที่พิเศษไปกว่านั้นเลยคือไมล์วิ่งเพียง 30,000 โลนะคะคันนี้เป็นไมล์แท้นะคะเป็นรถบ้านรถเดิมไมล์แท้ไมล์วิ่ง 30,000 โลรถ 6 ปีไมล์วิ่ง 30,000 โลนะคะตกวิ่งปีหนึ่ง 5,000 โลเท่านั้นเองนะคะถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับ Nissan Juke คันนี้นะคะ เดี๋ยวเอมมี่นะคะจะพาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะไปรับชมออปชั่นคันนี้กันค่ะ นะคะคันนี้นะคะเป็นสีดำเดิมแท้จากโรงงานทั้งคันทุกจุดเลยนะคะคุณลูกค้าบอกเลยนะคะว่าสีดำนะคะเนียนสวยมากๆเลยนะคะคันนี้นะคันนี้นะคะบอกเลยว่ารูปทรงนะคะจะคล้ายๆยานนะคะจะคล้ายๆทรงยานมากนะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าด้านในนี้สวยมากๆกว้างมากๆนะคะขับขี่สบายคล่องตัวมากๆเลยนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะจะโฉบเฉี่ยวแหลมอย่างนี้เลยนะคะคุณพี่ขาไฟหน้าเขามีทั้งหมด2ดวงเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ Nissan Juke นะคะคันนี้นะไฟหน้านะคะ multi-reflector นะคะดวงยาวเรียวแหลมอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีไฟดวงโตด้านล่างอย่างนี้อีกนะคะก็เป็นไฟ multi-reflector แต่เป็นดวงที่ใหญ่ขึ้น นะคะ แล้วไฟตัดหมอกอีกหนึ่งดวงด้านล่างอย่างนี้เลยคุณพี่ขานะ กระจังหน้ารังผึ้งนะคะคันนี้เป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะคะตานิสสันนะคะล้อมรอบไปด้วย อย่างนี้เลยคุณพี่สวยๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2014 นะคะราคา 369,000 บาทนะคะผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยแท้จากโรงงานนะคะ ยางปี 2018 นะคะคุณลูกค้าค่ะ ยางปี 2018 สวยๆเลยคุณพี่นะ ไฟเลี้ยวที่แก้มด้านข้างทั้งสองฝั่งอย่างนี้เลยนะคะคุณพี่ขา สวยๆเลยคุณพี่นะคันนี้นะคะกันสาดที่กระจกทั้ง4บานเลยคุณพี่ นะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันบอกเลยนะคะว่าด้านในนี่สวยมากๆเลยคุณพี่ขานะคุมโทนเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีแดงอย่างนี้เลยคุณพี่ กระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้านะคะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ คอนโซลด้านในนะคะจะเป็นโทนสีแดงนะคะพรมกระดุมสีแดงตัดด้วยด้านในสีดำอย่างลงตัวมากๆเลย นะคะแอร์ออโต้นะคะเครื่องเล่นนะคะเป็นจอ touch screen ระบบสัมผัสนะคะ สวยๆเลยค่ะคุณพี่ขาคันนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะสีดำ นะคะปั๊มตาโลโก้ Juke อย่างนี้เลยคุณพี่สวยๆเลยนะคะคันนี้ นะ เท่ๆเลยค่ะ ที่เปิดประตูด้านหลังนะคะเปิดตรงนี้เลยคุณพี่ขานะ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยคันนี้ ด้านในนะคะ กว้างขวางแน่นอนนะคะพรมกระดุมสีแดงสวยงามเบาะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยยับแต่อย่างใดคุณพี่ นะคะสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ไฟเบรกนะคะติดทุกดวงแน่นอน นะคะไฟท้ายนะคะเป็นเอกลักษณ์ของ Nissan Juke นะคะคือไฟท้ายของเขาจะเป็นรูปทรงอย่างนี้เลยคุณพี่ขานะเป็นไฟท้าย LED นะคะระบบเซ็นเซอร์ด้านหลัง2จุดนะคะป้าย ระบบเซ็นเซอร์ด้านหลัง2จุดนะคะแล้วก็ป้ายทะเบียนนะคะ3กไก่รอจุฬานะคะ972สวยๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ถูกโฉลกกับเลขทะเบียนเลขนี้นะคะต้องรีบมาตามรีบมาจับมาจองแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะคุณพี่ขานะ สำหรับวันนี้นะคะลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ Nissan Juke คันนี้นะคะปี 2014 ราคาขาย 369,000 บาท ไมล์วิ่งเพียง 30,000 โลเท่านั้นเองนะคะไมล์วิ่งน้อยมากๆเลยคุณพี่ขานะติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0967252736 นะคะเบอร์เอมมี่แอดไลน์ก็ได้นะคะหรืออยากจะมาทดลองขับนะคะมาได้เลยที่ซอยเสรีไทย 95 บริษัทเรานะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้เอมมี่พยนต์นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ